กันเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวจะดูไม่ชัดนะคะว่ากระดาษเนี่ยมันเขียนว่าอะไรเรียอะไรเงินที่ไหนประธานชมรมฟุตบอลอะไรอย่างไรไหมคุณผู้ชมคะใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงดวงตานี่จะได้ดูได้ใกล้ๆวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากติดตามได้จาก Dextra ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านด้วยนะคะ ใช่เลยค่ะสำหรับคนที่อยากใส่ใจดูแลตัวเองให้ครบทุกด้านนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่กินอิ่มนอนหลับออกกำลังกายแล้ว เราต้องดูแลในเรื่องของดวงตาเป็นสิ่งสำคัญด้วย ซึ่งวันนี้ขวัญอยู่กับพี่สาวคนสวยนะคะ เจอทีไรสวยทุกที วันนี้มีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ ต้อนรับพี่มินค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะน้องขวัญ
อืม ค่ะ
คนส่วนใหญ่ค่ะไม่ใส่ใจเรื่องของดวงตาจนตาบอดขึ้นมาเนี่ยถึงรู้ว่ามันสำคัญค่ะเพราะอะไรพี่มินเองก็เป็นคนไม่เคยใส่ใจเรื่องของดวงตา
นี่ อืม อืม
เสื้อผ้าหน้าผมนี่เป๊ะมากตาไม่เคยดูแลเลย
อ่ะแน่นอน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่มิน
เป็นคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือหนักมากคือเล่นครั้งหนึ่ง
โอ้ อืม
5-6 ชั่วโมงต้องมีครึ่งวันต้องมีอาการมิ้นมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมตาเริ่มแสบมากกระพริบตาแสบมากลืมตาคือแสบมากบางทีคุณผู้ชมน้ำตาไหลเองบางทีมันมีขี้ตากังอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
หนักสุดตอนไหนคือขับรถตอนกลางวันอะตาสู้แสงไม่ได้แล้วตอนกลางคืนอะเริ่มมองอะไรไม่เห็นพี่เกือบรถชนหลายรอบแล้ว
อ๋อ อันตรายมากพี่มิ้น
อันตรายมากนะคุณผู้ชมภาพที่มิ้นเห็นตอนนั้นคือมันเบลอๆมันมัวมัวมันเป็นฝ้าๆคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมขวัญเคยเป็นไหมอันนี้ต้องระวังนะ
อืม ค่ะ อืมๆ
มันเหมือนมีจุดๆดำๆค่ะอยู่ในตาเหมือนหยักไย่อะ
อา
ลอยไปลอยมาตามตาอันนี้อันตรายมากนะคุณผู้ชม
ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยเวียนหัวตาลายคลื่นไส้ได้
เหมือนเป็นวุ้นๆอย่างงี้ใช่ไหม
วุ้นๆอันนี้อันตรายมากคือต้องบอกว่าตอนนั้นนะพี่มิ้นก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะตาบอดกลัวว่าจะมองไม่เห็นเนาะก็เลยไปซื้อยาหยอดตาเอามาหยอด
อา ค่ะ อืม
เอาจริงๆคุณผู้ชมยาหยอดตาไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะจนไปพบผู้เชี่ยวชาญแล้วผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่าทำไมมิ้นมาหาช้าขนาดนี้คุณน่ะเสี่ยงตาบอดแล้ววันนั้นนะผู้เชี่ยวชาญเขาบอกให้มิ้นเตรียมผ่าตัดแล้วค่ะแต่ค่าใช้จ่ายตีราคามาคือแพงมากราคาสูงมาก
อุ๊ย แน่นอนอยู่แล้วยุคนี้
ตาเนาะแต่ว่าโชคดีคุณผู้ชมเช้าอีกวันหนึ่งมิ้นไปทำงานค่ะแล้วก็ได้ไปเจอพี่เอชยาก็เลยไปพูดคุยกับเขาพูดคุยกับพี่เอแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมสิ่งที่มิ้นพูดมาทั้งหมดพี่เอแกเป็นเหมือนมิ้นหมดเลย
ค่ะ อือ อือฮึ อืม
แล้วพี่เอแกเกือบตาบอดมาแล้วค่ะเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็เลยทำให้พี่เอเนี่ยแกคิดทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมา
จ้ะ
เพื่อแก้ปัญหาดวงตาของพี่เอเองค่ะแล้วแกก็กินเองนะคะจนตาแกกลับมาดีขึ้นพี่มิ้นก็เลยขอพี่เอเอามาลองบ้าง
อืม อา
ขวัญคุณผู้ชมมิ้นจะบอกว่าตัวนี้คือดีมากจริงๆค่ะเขาชื่อว่า
ค่ะ
Dextra WIIROOK Plus
อืม
ซึ่งตัวนี้คุณผู้ชมเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมีบิวเบอรี่รูทีนซีแซนทีนซีบัคทอนซึ่ง้ช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกต้อลมลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้
โอ ของดีทั้งนั้นเลยอืม
ของดีและพี่เอเขาออกแบบมาแล้วให้เรากินง่ายๆ1แคปซูลก่อนนอนจบเลยค่ะขวัญ
อืม
และจะบอกว่าวันแรกคุณผู้ชมที่มิ้นกินเนาะแล้วพอตื่นเช้ามาปกติมิ้นจะเป็นคนตื่นเช้าแล้วแทบจะเอามือแงะตาตัวเองเปิดอะเพราะว่าตามันแห้งคุณผู้ชมแต่เมื่อคืนกินเด็กต้าตื่นเช้ามาตาเป็นเงี้ยฟึบ
ค่ะ อืม
มันลืมตาได้ง่ายขึ้นอ่ะ
มันรู้สึกได้เลยเหรอพี่มิ้น
มันรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนมีน้ำฉ่ำๆในตาคุณผู้ชมมันเหมือนมองอะไรได้ชัดขึ้นนะเรารู้สึกได้เลยว่าน้ำในตามันเพิ่มขึ้นวันแรกเรายังชอบแบบนี้กินต่อเนื่องต่อเนื่องและสังเกตตัวเองคุณผู้ชม
เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มิ้นเล่นมือถือได้นานขึ้นอะค่ะแล้วรู้สึกได้เลยว่าตาไม่แสบตาไม่ล้าน้ำตาไม่ไหลไม่ปวดกระบอกตาเลย
อืม นี่ไง
รู้สึกได้เลยว่าน้ำฉ่ำๆในตามันทำให้เราแบบไม่แสบตาเหมือนเราได้หยอดตาตลอดเวลาที่สำคัญไม่เคืองตาตอนกลางวันกลายเป็นคนขับรถสู้แสงได้สบายเลยอะค่ะ
อืม เออเลิศ
เนาะพอตอนกลางคืนก็จะมองเห็นอะไรได้คมชัดขึ้นไอ้หยักย่งหยักใยจุดดำๆที่มันลอยไปลอยมาเอาจริงขวัญคุณผู้ชมไม่มีแล้วอะคือมิ้นดีใจมากที่ตาเราอะกลับมามองเห็นได้ชัดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาตาล้าแสบตากลัวการมองไม่ชัดกลัวการเกิดต้อกลัวมองไม่เห็นกินเลยค่ะตัวนี้เด็กต้าวีลูพลัสของพี่เอชยาคือดีจริงๆค่ะน้องขวัญ
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ พี่มิ้นมาทั้งทีวันนี้ต้องมีโปรให้แล้วล่ะ
โอ้จัดเลยพี่เอเขาให้คุ้มมากวันนี้คุณผู้ชมขาให้แบบนี้เลยค่ะเด็กต้า3กระปุกเอาไปแบบนี้เลยกินยาวๆไปเลยค่ะ3เดือนนะคะปกติเนี่ยเกือบ
นี่ ค่ะ อืม
4,000 บาทวันนี้99ท่านแรกที่โทรทันตอนนี้นะคะพี่เอเขาลดให้เลยค่ะเหลือ
อืม
1,090 บาท
3กระปุก
3กระปุกลดราคายังไม่พอนะคุณผู้ชมขออนุญาตแถมเพิ่มอันนี้พี่เอฝากมา
แรงมาก จ้ะ
เป็นแว่นตากรองแสงสีฟ้าคุณผู้ชมอันนี้ดีมากถนอมดวงตาเราพี่เอให้ฟรีไปอีก1อัน
อุ๊ยแล้ว
และขอให้เพิ่มอีกอันนี้เข้ากับทุกกรอบหน้าเลย
ดีไซน์สวยด้วย ใช่เลย
นี่อันนี้ให้ไปด้วยค่ะบะหมี่มาเฟียคุณผู้ชมอันนี้เป็นของพี่เป๊กสัญชัยต้องบอกว่าเขาเปิดตัวในตลาดได้ไม่นานของหมดเกลี้ยงของขาดตลาดแล้ว
อืม
แต่วันนี้ทุกๆออเดอร์ได้ฟรีไปเลย1ชิ้นเท่ากับคุณผู้ชมนะคะจะได้ไปทั้งหมด5ชิ้นจ่ายเพียง
จ้ะ
1,090 บาทกดได้เลยคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะ
โอ้โฮ
021131234 021131234 หรือ add ไลน์ได้เลย @tel2tel นะคะเซตนี้จองสิทธิ์ได้ก่อนอยากจ่ายเงินวันไหน30 31 12 15จองมาก่อนได้
ได้เลย
แล้วเราส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยรีบเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรวันนี้ทุกๆออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อเรา
ค่ะ
เราจะขอนำเงินส่วนหนึ่งคุณผู้ชมขาไปบริจาคให้กับสมาคมสายตาเลือนลางประเทศไทย
โอ้ดีมากเลย
ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยได้ของดีของพี่เอไปกินด้วยนะคะแล้วก็ยังได้ทำบุญด้วยนี่เป็นยอดของปีที่แล้วคุณผู้ชมดูสิเราทำต่อเนื่องทุกปีจะบอกว่าเด็กต้าเอาจริงๆขายต่อเนื่องมาหลายปีมากขายมาแบบว่าโอ้โหยอดสั่งซื้อเยอะจริง
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองดูเคสย่าเคสนี้ค่ะแม่แอดคุณผู้ชมคือแม่แอดเนี่ยแกทำงานกลางแดดมาเป็น10
อืม
ปีตาแกเริ่มมัวแกเริ่มมองอะไรไม่เห็นแล้วนะแต่แกก็กินเด็กต้าอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมทุกวันนี้แม่แอดบอกตาฉันกลับมาใสตากลับมาสู้แสงตาแบบกลับมาแบบดีมาก
อ๋อ จ้ะ อืม อืม แค่วันละเม็ดเนี่ยเหรอ
แค่วันละเม็ดแค่นั้นอีกท่านหนึ่งค่ะแม่แอวเหมือนกันแม่แอวเป็นผู้สูงอายุนะคะชอบดูทีวีมากๆค่ะแต่แกดูทีวีทั้งวันจนตาแกแสบตาแกแห้งบางครั้งน้ำตาไหลเองบางครั้งขี้ตากังเหมือนพี่มิ้นเลย
โอ้โฮ ค่ะ อืม เนี่ย อืม
ก็แม่แอ๋วอะแกก็กินเด็กต้าแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องพี่เอเนี่ยลงพื้นที่ไปดูคุณผู้ชมเชื่อป่ะทุกวันเนี้ยแกเนี่ยดูทีวีได้สบายขึ้นไม่แสบตาเล่นโทรศัพท์มือถือได้นานขึ้น
ค่ะ อ๋อ
และจะบอกว่าวันนี้ใครเร็วใครได้เพราะวันนี้คุณจะได้เด็กต้าไปเลย
ค่ะ
3 กระปุกกินยาวๆไปเลย 3 เดือน เกือบ 4,000 บาท วันนี้ 99 ท่านแรกนะคะ จ่ายเพียง 1,090 บาท
ค่ะ
แถมแว่นตากรองแสงสีฟ้าให้อีก 1 แถมบะหมี่มาเฟียอีก 1 ทั้งหมดคุณผู้ชมได้ไป
อืม
5 ชิ้นนี้ค่ะ จ่ายเพียง 1,090 บาท กดได้เลยตอนนี้ค่ะ 021131234 021131234 หรือ add ไลน์ได้เลย @tel2tel นะคะ เรียนบอกคุณผู้ชมว่าเซตนี้ตัวนี้นะเขาช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกต้อลม
ค่ะ
ลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้แค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะและรับโปรโมชั่นพิเศษสายหมดเรียบร้อย
อืม เรียบร้อย
บอกเลยคนมีปัญหาดวงตาเยอะมาก เดี๋ยวมินเพิ่มให้เลยอีก 200 สายเอาไปเลย
นะรีบโทรนะ
รีบโทรเลยค่ะ 200 สายรับไปเลย
ค่ะ
5 ชิ้นนี้คุณผู้ชมจ่าย 1,090 บาท 021131234 021131234 หรือ add ไลน์ด่วนได้เลยค่ะ @tel2tel ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ได้นะ ทั้งหมดเนี้ย5 ชิ้น 1,090 บาทเท่านั้นค่ะ 021131234 021131234 หรือ add ไลน์ได้เลย @tel2tel ส่งฟรีค่ะ
ฝากไปด้วยนะคะกับเด็กตรานะคะแล้วก็อย่าลืมว่าดวงตาเรามีเพียงคู่เดียวเท่านั้นเนาะพี่มินเนาะ
จ้า
ฝากพี่ๆทั้งสามไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมดูแลดวงตา เพราะว่าดูแลร่างกายแล้วดวงตาก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
ปิดท้ายวันนี้ลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพความน่ารักปนความเหนื่อยล้าของผู้ปกครองนะคะการแข่งขันกีฬาของเด็กวัยจิ๋วจักรยานขาไถรุ่น3 ขวบถึง6 ขวบ
ไทยๆไว้แบบนี้
ที่โรงยิมพบดีในจังหวัดอุทัยธานีตอนอยู่บ้านเนี่ยไถได้ไถดีแต่พอไปแข่งจริงๆเจอคู่แข่งน้องบางคนตื่นสนามร้องไห้จ้าเลยทิ้งท้ายด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
อา สวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุน